นะครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาลงพื้นที่อีกครั้งนะสำรวจกันว่า อัปเดตนะครับน้ำนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับมีลดลงหรือ หรือเพิ่มปริมาณขึ้นนะฮะ เอฟ ซี เราก็จะมา คอยดูสอดส่องไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เอฟ ซี เราไปดูกันเลยนะครับ เอฟ ซี ไประดับน้ำนะครับตรงจุดแรกนะครับของวันนี้นะฮะก็คือจะให้ดูนะครับว่า ปริมาณน้ำลดลงหรือเปล่านะฮะ คือที่แน่ๆนะครับตอนนี้ที่ดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ครับ เอฟ ซี มันก็ยังเพิ่มสูงเหมือนเดิมนะฮะไม่มี การลดเลยคิดว่า ไม่มีลดเลยนะฮะ เอฟ ซี ดูสินะครับหลังคา หลังคาก็ บ้านเรือนนะครับ เอฟ ซี ก็ท่วมนะครับ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับไม่มีการลดนะครับ ไม่รู้ว่าจีวันไหนวันไหนนะถึงจะลดนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าอันตรายมากนะครับเพราะว่าท่วมถึง สายไฟสายไฟฟ้าแรงสูงนะฮะ เอฟ ซี นะครับน้ำมันท่วมถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ดูดินะครับผม สายไฟก็ ท่วมเนาะนะฮะ ใกล้จะถึงสายไฟนะ เอฟ ซี บ้านเรือนก็บ้านหลังนู้นนะครับ โหใกล้จะมิดหลังคาเลยนะครับ เอฟ ซี เออนี่นะครับ เอฟ ซี โอเค ด้านนี้ก็ท่วมเนาะนะครับ อ่ะ มาดูด้านนี้กันนะ เอฟ ซี ผมต้องข้ามถนนไป อ่ะ ท่วมนะครับโอ้โห ป่าไผ่นะฮะมีแต่น้ำนะครับ ขึ้นสูงมากนะครับ เอฟ ซี ดูดิ นี่น้ำทั้งนั้น ต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยนะ เอฟ ซี ดูดินะครับ โอ้โห เหลือนะครับ ปลาในกระชองกระเช้านะก็ น้ำมันท่วมมันก็ไปลอยกับกระแสน้ำหมดนะ เอฟ ซี โอเคเราไปดูจุดต่อไปนะ เอฟ ซี เนาะจุดนี้แล้วนะครับผม อ่ะจุดที่สองนะก็มาถึงแล้วนะฮะ เอฟ ซี จุดที่สองนี่ก็ ยังไม่ท่วมนะคะออยยังไม่ลดนะครับน้ำนะครับ โอ้โห เกือบบ้านหลังนั้นนะเกือบจะน้ำท่วมนะครับ เอฟ ซี โอ้โหบริเวณรอบๆน้ำนะครับมหากาพย์น้ำ นะครับพี่เขาก็ เอ่อ ร่องเรือหาปลานะฮะ โอ้หลังคาบ้านนะ เอฟ ซี นะครับ ท่วมถึงมิดถึงหลังคานะฮะ เอฟ ซี นะครับผม เป็นจุดที่สองนะฮะเราผ่านไปนะครับสองสามวันนะครับ น้ำก็ยังไม่ลดอยู่เนาะนะฮะ เอฟ ซี ยังท่วมสูงเหมือนเดิมนะครับ ท่วมถึง จะขึ้นมาขอบถนนเลยนะฮะดูดิ นะครับผม โอ้ น้ำนะกราบน้ำนะฮะ เอฟ ซี อืม วันนี้ก็ลงมาสำรวจพื้นที่นะครับน้ำท่วมเนาะนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีผู้ช่วยตากล้องนะครับ เอฟ ซี ก็เลยเอาเลยนะครับถ่ายเองอย่างนี้แหละนะครับผมก็ให้ดูน้ำนะครับมวลน้ำมหาศาลนะครับที่ไหลมาจาก เส้นทางสายกุมภาวาปีลงมาเส้นทางนี้นะฮะ เอฟ ซี อืมไปจุดอื่นกันนะครับผม อ่ะแล้วก็ผมก็มาจุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะหนักนะครับหนักทีเดียวนะเป็นหลายวันแล้วนะ ที่น้ำยังไม่ลดนะครับ มีแต่เพิ่มปริมาณนะฮะ เอฟ ซี ดูสินะครับน่าเป็นห่วงมาก นะครับมันจะถึงวิกฤตไหมนะฮะ ประกาศฉุกเฉินไหมนะครับ เอฟ ซี ดูดีนะครับหลังคาบ้านนะโอ้บ้านนะท่วมถึงเกือบหลังคาเกือบจะมิดหลังคาเลยนะฮะ เอฟ ซี ไปดูกันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอีกครั้งเนี่ยจุดนี้นะครับ น่าเป็นห่วงเดียวทีเดียวเชียวนะฮะ อืม โอ้โห ไป ก็จะมีเรือเนาะเจ้าหน้าที่นะ ได้ขน เรือมานะครับมาเพื่อเพื่อดูว่า อ่า ตรงไหนที่มันน่าเป็นห่วงนะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี น้ำเยอะมากนะครับ โอ้โห มองไปครับสุดลูกหูลูกตานะครับมีแต่น้ำนะฮะ โอ้โห นี่นะครับ ท่วมถึงหลังคานะ เอฟ ซี นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะรถเยอะนะครับ เอฟ ซี สัญจรไปมาเยอะมาก ท่วมมากมาย โอ้น้ำนะครับ อ่า แต่ว่าสัญจรแน่นเชียวรถ อ่ะ เดินมาเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะครับเพื่อที่จะ มาดูนะครับน้ำเยอะนะครับ ดูดิ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เอฟ ซี นะผมก็จะพา เอฟ ซี มาดูบ้านหลังนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยตรงนี้นะครับ เอฟ ซี บ้านหลังนี้นะครับ เป็นญาติของผมเองนะฮะ เป็นญาติพี่น้องของผมเองนะครับ ที่เขามานอนพักแล้วก็ นอนที่นี่นะครับอาศัยอยู่ที่นี่นะการกินการอะไรอยู่ที่นี่เนาะเพราะว่าหาปลาหาปูนะครับ เอฟ ซี แต่ ไม่เหลือครับน้ำมวลน้ำมหาศาล เยอะมาก บอกว่า สุดแค่สุดคำจะบรรยายนะครับ มากมายเหลือเกินโอ้โห ตรงน้ำมันค่อยๆทยอยมาเนาะนะฮะแล้วก็แกก็ขนของขน ของข้าวของอะไรออกหมดแล้วแหละนะครับไม่เหลือ โอ้โหนะฮะ เอฟ ซี บ้านที่คนอยู่กลายเป็นเมืองบาดาลนะครับนี่ นะฮะ น้ำทั้งนั้นนะครับวันนี้ก็จะ อีกรอบนะครับมาอัปเดตนะครับ สถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะนะครับว่าน้ำ ไม่มีทีท่าจะลดเลยนะฮะ โอ้โห แต่ละหลังคาเรือน ดินะครับผม เออ โหสุดยอดเลย ภาวนานะครับขอให้น้ำลดเร็วๆเนาะนะครับ ก็เห็นใจเนาะชาวบ้านนะครับที่โดนที่ถูกผลกระทบนะครับ เป็นอย่างหนักเลยนะครับ นี้นะฮะ เอฟ ซี นะครับก็มี ชาวบ้านนะฮะหาปลาด้วยนะครับก็ นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็จะให้ดูกันนะครับ เถียงนาอะไรต่างๆท่วมกันหมดแล้วนะฮะ โอ้โห ลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ น้ำ แต่ก็ยังดีนะชาวบ้านนะครับ โดยใช้วิกฤตนะครับก็ นะฮะมาเป็นการหาปลานะครับ เอฟ ซี นะครับ น้ำท่วมนะครับมันก็ต้องมีปลาใช่ไหมนะครับก็หาปลาขายอะไรหาปลาจิ้นแบบนี้ทำข้าวเนาะ มันก็ยังโชคดีหน่อยนะครับ อะไรที่มากับน้ำก็คือปลานะฮะ เอฟ ซี โอเคจุดนี้นะครับก็ น้ำขึ้นมา ถึงนี่นะฮะ เอฟ ซี ก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับว่าน้ำมันจะลดตอนไหนนะครับแต่ว่า พายุมันก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะนะ เอฟ ซี พายุจากเวียดนามอะไรต่างๆภาคอีสานนะน้ำท่วม นะครับ โอเคข้อ อ่าเป็นหูเป็นตานะครับ เอฟ ซี คอยดูนะครับปริมาณน้ำนะว่า มันเพิ่มขึ้นจนน่าจนน่ากลัว แล้วก็ขั้นถึงขั้นวิกฤตหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี โอเคนะครับผม น้ำนะฮะ ก็ยังไม่ลดนะฮะก็มาอัปเดต นะครับดู น้ำนะครับว่าแต่ละจุดนะครับที่สำรวจไปครั้งก่อนนะครับจะมีปริมาณน้ำเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ก็อย่างที่เห็นนะครับมันยิ่งเพิ่มกว่าเดิมนะครับ เพิ่มหนักกว่าเดิมเนาะนะครับนาข้าวตรงนี้นะครับไม่เหลือนะครับไปกับกระแสน้ำนะครับแช่น้ำไว้แล้วนะฮะได้ดองนะครับดองแล้ว ดองข้าวนะครับ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันนะครับไอ้พวกต้นกล้วยนะครับที่แช่น้ำพวกนี้นะครับ รากมันจะเน่าหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะฮะก็ต้องอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะนะฮะวิกฤตหนักเช่น นี้นะครับเกิดขึ้นแล้วนะฮะ น้ำในห้วยนะครับ ถึงขอบสะพานเลยนะ เอฟ ซี ดูดิ นะครับถึงขอบสะพาน อ่า ดูดินะครับตรงขอบสระนู่นนะครับน้ำมันทะลักอ่าทะลักเข้าไปดิน เสาะนะครับจนพังหน้าดินขอบสระออกไปเยอะนะฮะ เอฟ ซี น้ำเยอะมากนะครับผม เยอะจริงๆนะครับผม นะครับที่บอกนะฮะดินนะครับน้ำมันพัดหน้าดินนะฮะเสาะหน้าดินนะครับจนหน้าดินพังลงนะฮะแล้วก็มันก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เอฟ ซี ดูดินะครับผม โอ้แต่เป็นน้ำขุ่นๆนะนะครับนี่ ไปต่อไปนะครับจุดอื่นเผื่อจะมีนะครับ เอฟ ซี ที่จะทำรายงานจาก ขออภัยครับรายงาน จากบ้านโคกนกแวงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลนะครับลงพื้นที่เพื่อจะมาสำรวจนะครับแล้วก็ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับถึงสภาวะน้ำท่วมตอนนี้นะครับค่อนข้างวิกฤตนะนะครับเป็นห่วงชาวบ้านนะครับรอบๆนี้ด้วยเนาะเนาะ เอฟ ซี นะครับก็เห็นใจนะฮะก็ให้น้ำลดเร็วๆนะครับเนาะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะครับขอบคุณมากครับผม